สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ruksapong TV นะครับ คลิปนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ต้องการที่จะประจานใครอีกแล้วนะฮะ แต่ต้องการที่จะเตือนสตินะฮะ ไปดูกันครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเหตุการณ์ประเภทไหนครับ แต่ก่อนที่จะรับชมเนี่ยช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วย และถ้าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นช่วยแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ นะครับ ตรงนี้ให้สังเกตเส้นจราจรนะครับ เป็นเส้นทึบนะครับ และอยู่ใกล้บริเวณไฟแดงมากนะฮะ นะครับ ตามภาพช้าเลยนะครับ ตัดออกขวานะครับ ครับ สำหรับคนที่ดูถึงตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูสรุปท้ายคลิปครับ ครับ ประเด็นแรกที่อยากจะพูดก็คือรถคันนี้เป็นรถรับส่งนักเรียนนะฮะ แล้วอีกกี่ชีวิตครับที่อยู่บนรถนะฮะ คือรับส่งก็จริงคุณได้ตังค์นะฮะ แต่ก็ต้องดูและคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนที่อยู่บนรถด้วยนะครับ คุณกลับรถตรงนี้นะฮะ เสียแค่ค่าน้ำมันไม่กี่บาท แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา มันไม่คุ้มกับสิ่งที่เสียไปนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความรับผิดชอบนะฮะ แต่มันเป็นจรรยาบรรณของการที่คุณขับรถรับส่งนักเรียนนะครับ ส่วนตัวผมเองก็พลาดตรงที่ไม่ตรวจเช็คสภาพรถให้ดีนะฮะ แต่ไม่ดังครับ แต่เสียงเหมือนตดเลยนะฮะ โอเคครับ ไหนๆก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วนะฮะ ก็ถือเอาเคสนี้เป็นเคสตัวอย่างในการ ที่จะกลับรถนะฮะ บริเวณทางแยกทางร่วมนะฮะ ให้ดูกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าทางข้างหน้าก็มียูเทิร์นนะฮะ เลยไฟแดงไปนิดนึงก็มียูเทิร์นแล้วนะฮะ ประหยัดน้ำมันไม่กี่บาทนะฮะ แลกกลับมากับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่คุ้มนะฮะ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากไลค์แชร์และ Subscribe ด้วยนะฮะ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ <laughs> เกือบลืมอีกแล้วนะฮะ นะครับ ฝากถึงผู้ปกครองที่ให้บุตรหลานของท่านนะครับ ขึ้นรถรับส่งให้เช็คดูให้ดีนะครับ เรื่องการขับหรือพฤติกรรมการขับของรถที่ท่านไว้ใจนะฮะ ว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่านะฮะ ให้ลองเช็คดูนะฮะ โอเคครับ เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ